ยังไงครับจ่าชาติครับ จ่าชาติเป็นไงครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขยี้ก่อนขยี้ก่อน
ใช่แล้ว อันนี้มันไม่ใช่แล้ว อันนี้โดนวางยา
ตะกุยมาตะกุยมาไป สามร้อยครับสามร้อยครับ โอ้ยกระหึ่ม
อันนี้โดนวางยา
กระหึ่มปลาครับกระหึ่มปลา
เนี่ยเนี่ย
โอ้ย ไปไปโอ้ย
ใครใครเอามาขวางทางไว้
ใครอ่ะ พี่เอกเหรอ
วางยากันชัดๆ
จะมีอะไรจะพูดกับท่านผู้ชมไหมครับ
ผมโดนรังแก ด้วย ทางมันมีรอยขึ้นดีๆแต่มันไม่น่ามีไม้มาขวางหรอก ผมโดนรังแกครับ โดนรังแกอย่างหนักเลย
โอ้
กล้าตายเออครับผม นี่ครับนี่ครับ
เอกลักษณ์หน่อย
สาแก่ใจหรือยัง สาแก่ใจหรือยัง เนี่ยแล้วไปเอาออกด้วยอย่าเอาออกดิ อย่าเอาออก แยกเป็นลายคนเลย อย่าโอ้โห